ซามัส อดีตไคโอเหนือ ปัจจุบันเป็นไคโอชินฝึกหัดแห่งจักรวาลที่ 10 เด็กชงชาของท่านไคโอชินโกวัส ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็น God Tuber ที่โด่งดังที่สุดในเอกภพนี้ เรื่องทั้งหมดมันควรจะจบแบบ happy ending ถ้าหากไม่ติดที่ว่าซามัสนั้นได้เห็นส่วนที่น่ารังเกียจของเผ่าพันธุ์ที่ต่ำกว่าเทพนั่นเอง ซามัสถือว่าเป็นหนึ่งในไคโอที่มีฝีมือการต่อสู้ที่สูงส่งมาก สามารถที่จะปราบคิบิโตะได้อย่างไม่ยากเย็น และก็สามารถที่จะรับมือโกคูได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยนะฮะสำหรับเทพที่ไม่ใช่สายบู๊โดยตรง เดิมทีซามัสเป็นคนที่สุภาพเงียบขรึมแล้วก็รอบคอบมาก ให้ความเคารพเหล่าทวยเทพด้วยกันอย่างมาก แต่ทุกอย่างมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่เขาได้เฝ้าดูแต่ละเผ่าพันธุ์ในเอกภพเข่นฆ่ากันเอง นั่นจึงทำให้ซามัสนะฮะถือว่าสิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากเทพ คือสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำไม่คู่ควรให้มีอยู่ด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่งจุดนี้โกวัสก็สังเกตเห็นว่าซามัสเองมีปัญหาแล้วล่ะ จึงพยายามที่จะแสดงให้ซามัสได้เห็นว่าเผ่าพันธุ์เหล่านี้เนี่ยพวกเขาก็มีพัฒนาการกันได้ โดยที่พาไปที่ดาวบาบารินะฮะเพื่อจับตาดูเผ่าพันธุ์หนึ่งในนั้น เป็นเวลา 1,000 ปีต่อมาด้วยพลังแห่งแหวนกาลเวลา จึงทำให้ซามัสและก็โกวัสได้เห็นถึงพัฒนาการของเผ่าพันธุ์บนดาวบาบาริ ถึงแม้ว่าจะมีอารยธรรมมากขึ้นนะฮะแต่พวกนี้ก็ยังคงป่าเถื่อนกว่าเดิม จนทำให้ซามัสยิ่งเห็นยิ่งรังเกียจมากขึ้น โดยที่ไม่สังเกตเลยว่าจริงๆ แล้วพวกนี้มีพัฒนาการไปในด้านที่ดีขึ้น แต่ดันไม่สังเกตเองนะฮะหลังจากกลับมาด้วยความขุ่นเคืองใจที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย เพราะว่าหน้าที่ส่วนใหญ่นะฮะถ้าหากว่าจะตัดสินผิดถูกอะไรพวกนี้มันจะเป็นหน้าที่ของเทพทำลายล้างเท่านั้นซามัสก็เลยไปเปิดดู God Tuber ไปเปิด God Tube ดูไปดูแบบวิดีโอคลิปบน YouTube เนี้ยโกวัสก็เลยแบบแซวว่าเอ้า ไม่อยากจะเป็นไคโอชินแล้วล่ะ อยากจะเป็น God Tuber แทนละสิ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากเรื่องนี้มันมี What if นะฮะ และซามัสหันมาตอบว่าใช่ ผมอยากจะเป็น God Tuber ผมว่าเรื่องราวคงจะจบ Happy Ending ซามัสก็จะเป็นคนที่โด่งดังที่สุดในเอกภพจักรวาลที่ 10 <laughs> ใช่ แล้วเรื่องราวก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ใน Future Trunks เลยนะฮะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นไง ถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นได้ผมก็คงจะดีใจมาก ซามัสก็เลยตอบปัดๆไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ไอ้มันมีการต่อสู้ระหว่างโกคูแล้วก็ฮิตโตะจากจักรวาลที่ 6 และจักรวาลที่ 7 ไง และที่จริงไอ้คลิปที่ดูเนี่ยมันเป็นคลิปเถื่อนด้วยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าซามัสเนี่ยมันไปโหลดมาจากไหนนะฮะ แล้วก็ต้องตะลึงถึงพลังของซงโกคู ที่เป็นเพียงแบบสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่เหล่าทวยเทพ แต่ทำไมมันมีพลังขนาดนี้ได้วะ ซึ่งในวิดีโอเนี่ยซามัสได้เห็นถึงซูเปอร์ดราก้อนบอลที่สามารถที่จะ มอบพรใดๆก็ได้ให้กับผู้ที่ขอนะคือขอได้ทุกอย่างเลยเริ่มสนใจละบอกตูต้องใช้ไอ้ซูเปอร์ดราก้อนบอลนี้แล้วล่ะซามัสเลยไปข่มขู่ซูโน่นะฮะถึงวิธีการขอพรมาแล้วก็ได้รู้ความจริงว่ามันต้องรออีก1ปีถึงจะสามารถขอได้เพราะว่าตอนนั้นเบลุสนะฮะเพิ่งจะขอพรให้มนุษย์ที่ตายห่าจนหมดในจักรวาลที่6คืนชีพมาให้กับแชมป้าเพราะว่าเป็นห่วงไงกลัวแชมป้าไม่มีอาหารอร่อยๆกินก็เลยขอพรให้มนุษย์ในจักรวาลนั้นกลับมาให้หมดเลยตอนแรกก็คือจักรวาลที่6เนี่ยมนุษย์มันสูญพันธุ์ไปแล้วไงฮะ สองคนเนี้ยมันชอบแข่งว่าอาหารคนไหนดีกว่ากันไงก็เลยแบบเพื่อความยุติธรรมก็เลยขอพรให้จักรวาลที่6เนี่ยมนุษย์กลับมาจนหมดเลยซูโน่ที่โดนข่มขู่นะฮะเลยไปฟ้องคิบิโตะว่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพวกโกคูทีไอ้ซามัสเนี่ยมันมาข่มขู่ถามเรื่องซูเปอร์ดราก้อนบอลนะเรื่องที่โกคูเนี่ยอาจจะโดนสลับร่างกายด้วยดราก้อนบอลเนี่ยก็เป็นด้วยเช่นกัน นั่นทำให้พวกโกคูเนี่ยเดาได้แล้วว่าตัวจริงของโกคูแบล็กในอนาคตเนี่ยที่ทรังส์ไปเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นซามัสก็ได้วิสและก็เบลุสนะฮะจึงรีบไปตามหาตัวซามัสในไทม์ไลน์ปัจจุบันส่วนไอ้โกคูแล้วก็เบจิต้าแล้วก็ทรังส์เนี่ยเลยกลับไปยังอนาคตเพื่อปราบโกคูแบล็กนะฮะหลังจากเบลุสแล้วก็วิสเนี่ยแล้วก็พี่ชินนะฮะสามารถยืนยันการกระทำผิดของซามัสได้จริงว่า ไอหมอเนี่ยมันกะจะใช้ไอซูเปอร์ดราก้อนบอลเนี่ยไปสลับร่างกับโกคูจริงๆแต่โชคดีที่ตอนนั้นมันเพิ่งขอพรไงก็คือถ้าสมมติว่าตอนนั้นซูเปอร์ดราก้อนบอลมันใช้ได้เนี่ยไอโกคูแบล็กก็คงจะถือกำเนิดมาไวมากแล้วเราก็จะเสียโกคูไปแน่ๆเพราะว่าพี่ชินเนี่ยลองใช้แหวนกาลเวลาไปดูอนาคตมาแล้วว่าซามัสเนี่ยมันทำอะไรไปบ้างนะฮะจึงทำให้ซามัสเนี่ยไม่มีทางเลือกนะฮะจำเป็นต้องเผยธาตุแท้ออกมาว่าใช่แล้วล่ะฉันน่ะไม่ได้อยากจะเป็นก็อดทูเบอร์แต่อยากจะเป็น fanboy ของโกคู <laughs> มีร่างอื่นให้สลับตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเลือกโกคูนั่นแหละคือประเด็นเลยแต่ว่าไม่ทันได้ทำอะไรนะฮะซามัสในไทม์ไลน์หลักโดนพลังทำลายล้างของเบลุสทำให้สลายหายไปได้แต่มันก็ไม่ได้ลบไอ้ซามัสแล้วก็โกคูแบล็กในอนาคตทิ้งไปนะฮะทางด้านเบจิต้าเนี่ยก็กำลังอัดโกคูแบล็กอย่างมันๆเลยแต่ในตอนที่จะปิดฉากให้มันจบๆเนี่ยไอ้ซามัสอีกคนเนี่ยมาช่วยโกคูแบล็กไว้ได้ทันนะฮะตัดกลับมาทางที่พี่ชินอยู่เนี่ยพี่ชินเลยไปดูในอนาคตได้บอกกับพวกโกคูว่าไอ้โกคูแบล็กเนี่ยมันจะมีซามัสอีกคนที่เป็นอมตะเนี่ยคอยหนุนหลังด้วยนะมาบอกช้าไปแล้วฮะโดยที่โกคูแบล็กเนี่ยมาจากไทม์ไลน์หลักในอนาคตที่ได้ร่างโกคูมาสำเร็จก็คือมันควรจะเกิดขึ้นแหละถ้าหากว่าเราไม่รู้อนาคตก่อนในไทม์ไลน์หลักนะฮะซึ่งก็ได้แหวนกาลเวลาแล้วก็โปตาร่ามาจากโกวัสที่ถูกฆ่าด้วยแล้วก็ใช้เดินทางมายังโลกของทรังส์และเผอิญว่าตอนนั้นโลกของทรังส์เนี่ยไคโอชินในไทม์ไลน์นั้นก็ตายพอดีมันเลยไม่มีเทพทำลายล้างเบลุสในไทม์ไลน์นั้นออกมาแก้ไขสถานการณ์นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าโกคูแบล็กแล้วก็ซามัสได้เป็นใหญ่ในไทม์ไลน์ของทรังส์ไปเลยในขณะที่ซามัสอีกคนที่เป็นอมตะนะฮะคือซามัสที่มาจากไทม์ไลน์ของทรังส์นั่นเองเรียกได้ว่าไอ้สองหน่อเนี่ยแม่งร่วมมือกันไง แต่การตายของซามัสในไทม์ไลน์หลักปัจจุบันทำให้ตอนนี้มันมีแหวนกาลเวลาเพิ่มมาเป็น 6 วงนะฮะสำหรับเรื่องแหวนกาลเวลาเนี่ยผมจะยังไม่ขอลงลึกในคลิปนี้กันแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปอื่นแล้วกันเพราะว่ามันเหมาะจะทำเป็นคอนเทนต์แยกมากสำหรับเรื่องของแหวนกาลเวลาเนี่ยแต่ผมจะบอกได้ก็คือเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมาก จนทำให้ไทม์ไลน์ใหม่เนี่ยมันจะมีแหวนเพิ่มขึ้นมา ก็คือเอาง่ายๆระบบของวงแหวนกาลเวลาก็คือ ถ้ามีไทม์ไลน์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะแหวนในตลับอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกวงหนึ่งก็คือเป็นไทม์ไลน์ใหม่นะฮะซึ่งแหวนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าการตายของซามัสในไทม์ไลน์หลักในปัจจุบันเนี่ยมันเลยก่อให้เกิด parallel มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่งงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวถ้างงก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ไม่ต้องห่วงเลยโกคูแบล็กเนี่ยที่ฟื้นตัวด้วยพลังรักษาของซามัสนะฮะคราวนี้ก็คือมีฝีมือสูสีกับเบจิต้าที่ใช้ร่างบลูจนเบจิต้าก็ชักจะเกรงแล้วแต่ในขณะที่โกคูกับเบจิต้าเนี่ยไม่มีความสามารถนี้อีกแล้ว ก็คือไอความสามารถที่แบบบาดเจ็บปางตายแล้วก็เก่งขึ้นก็คือมันใช้ตันไปตั้งนานแล้วถ้ามีความสามารถนี้อยู่ป่านนี้คงจะเก่งขึ้นมากแหละ สุดท้ายฝีมือของซามัสก็นำหน้าเบจิต้าไปจนได้ด้วยร่างซูเปอร์ไซย่าโลเซนะฮะเบจิต้าก็เลยบอกโกคูว่าอย่ายืนเฉยๆให้มันฮิวเพื่อน เอ็งก็ไปขวางซามัสอมตะไว้สิฟ้า ถึงแม้ว่าซามัสในอนาคตเนี่ยจะกากมากก็จริงถ้าเทียบกับโกคูแบล็กนะฮะแต่ว่าเนื่องจากมันขอพรเป็นอมตะไงจะฆ่ายังไงมันก็ไม่ตาย ในทางเบจิต้าเนี่ยก็คือโดนโกคูแบล็กเนี่ยอัดเละเป็นขี้เลยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องรีบหนีตายฮะเพื่อกลับมาสู้ใหม่ โดยที่ทรังส์นะฮะแล้วก็ไมเนี่ยคอยถ่วงเวลาไว้ให้โกคูกับเบจิต้าเนี่ยจึงได้หนีไปได้ ส่วนไมแล้วก็ทรังส์เนี่ยก็ได้พี่ชินแล้วก็โกวัสเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทันนะฮะจึงทำให้โกคูแบล็กแล้วก็ซามัสเนี่ยคือเครียดมาก เครียดจนแบบต้องปรึกษาเลยว่าเราหนีตายกันดีไหมไปยังจักรวาลอื่นดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันไปฟ้องท่านเซนโอมาโดนลบทิ้งเนี่ยเราน่าจะจบไม่สวยนะ แต่ก่อนที่จะได้หนีไปจักรวาลอื่นนะฮะแม่งยังติดเที่ยวไปฆ่ามนุษย์ที่เหลืออยู่ไง ถ้าหากมันเอาเวลาเนี้ยหนีไปซะมันก็พ้นละดันเอาเวลามาไล่ฆ่ามนุษย์ที่เหลือ แต่ที่จะรีบๆหนีไปซะพวกโกคูและยกทัพกลับมาใหม่นะฮะโดยเฉพาะเบจิต้าที่ยังแค้นไม่หายเนี่ยไปฝึกมาในห้องกาลเวลากระทืบโกคูแบล็กจนเละตุ้มเป๊ะนะฮะแต่ทุกอย่างก็กลับพลาดที่โกคูเนี่ยที่ไปเรียนไอ้คาถาผนึกอสูรหรือว่ามาฟูบาเนี่ยกลับไปหยิบคูปองลดราคามามันไม่ใช่ยันปิดผนึกนี่หว่าก็เลยไม่สามารถที่จะสามารถกำจัดซามัสอมตะได้นะฮะไอ้สองคนเนี้มันก็เลยแบบชักจะไม่ดีละเรา รวมร่างกันดีกว่าก็เลยกลายเป็นซามัสเวอร์ชั่นใช้โปตาร่าออกมาสู้นะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละโดนไอ้ เบจิโต้เกือบตบตายโชคดีที่เบจิโต้คลายร่างก่อนก็เลยสถานการณ์พลิกแต่ว่าในเวอร์ชั่นของมังงะเนี่ยก็คือเวลาของทางฝั่งของซามัสแล้วก็โกคูแบล็กมันก็หมดลงเช่นกันนะฮะเพียงแต่ว่าพวกนี้มันสามารถฝืนการคลายร่างได้และมันก็เกิดเรื่องกลับตาลปัตรแบบงงๆก็คือถ้าหากเราทำลายมันเละตุ้มเป๊ะเนี่ยมันขยายร่างออกมาเป็นตัวเยอะๆด้วยเอาแบบสน่าสะพรึงกลัวแล้วก็พลังเท่าร่างเดิมด้วยนะฮะจึงทำให้พวกไอ้ โกคูกับเบจิต้าเนี่ยต้องหนีตายแต่โชคดีที่คิดออกก่อนหนีว่าตูมีสวิตช์ที่ได้มาจากท่านเซนโอเนี่ยไว้กดเรียกท่านเซนโอออกมาช่วยดีกว่ากดปุ๊บเท่านั้นแหละไอ้เฮียนี่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงจะลบทุกอย่าง โชคดีที่พวกโกคูมีไอเครื่องเดินทางข้ามกาลเวลาก็เลยสามารถที่จะกลับไปยังอดีตได้ เลยรอดตายจากพลังลบจักรวาลของท่านเซนโอ แต่กลับมาที่ซามัสเนี่ยก็คือมันไม่รู้จะหนีไปไหนไง ก็เลยโดนลบหายไปตายจากจนหมดเลย ถือว่าเป็นตัวร้ายหนึ่งที่พระเอกเอาไม่อยู่ แต่ต้องใช้คนที่เก่งที่สุดในเรื่องมาถึงเอาอยู่นะฮะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าหากว่าเป็น God Tuber ไปซะทุกอย่างก็คงจะดีกว่านี้ละ จะมาเป็นทำบ้าอะไรนะ เทพเจ้าที่แบบว่าคอยกวาดล้างทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบ้าอะไร แต่ก็นั่นแหละฮะ จุดจบของคนที่เดินทางผิด สำหรับทั้งหมดในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ